อืมฮึ เออฮะ Lightning ไหม อยากเล่น Lightning อ่ะ This is what we trade for เอ่อ Lightning ไหม Lightning แล้วกัน ก็ด่านอะไรเดี๋ยวอ๋อไอพิชังก้า โอเค เกมนี้มันเล่นไงวะ <laughs> พอพอพอมุกนี้ใช้ได้ครั้งเดียว เอ่อแผนไม่มี แผนคือเล่น Lightning นั่นคือแผนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวให้ทางเขาตามเก็บธงหลังปืนกลปืนกลน่าจะดันสูงเลยแบบสูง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 มากๆสูงงั้น
M G forty-two team is ready for action.
อ้อกู เอ เอฟ เค ก็แค่สิบห้าวิอะเพื่อน แล้วมึงก็เสียเวลาพิมพ์ เบรอ กูนั่งดูสควิตแฟมสควิตเกมสามตัวอย่างสควิตสาม
New Grenadier squad is ready.
ไม่มีใครสนใจเพื่อน
Get moving, squad. Moving. We took it. We'll capture it. We can take it. Capture it.
ไม่กูไม่รู้จัก
You need fire support?
It will be our territory.
Let's walk at the enemy for some barbed wire here.
This is now German territory.
On the way. Sector is ours.
ยิง เป็นตำแหน่งละ
Seizing territory.
เฮ้อนายบอกให้ฉันไปดูซีรีส์เหรอฝันไปเถอะ
Fresh
ทำไมเหรอ
squad.
ทุกวันนี้กูยังไม่มีเวลาว่างพอเลยที่เอาเวลาไปทำอย่างอื่น มีทั้งหลายอย่างที่สำคัญกว่าการดูซีรีส์ เช่นการหาตังค์ ผมจะเทคเร็วเป็นพิเศษนะ เพราะผมจะเล่นผีแก้นคู่
Enemy forces are securing our territory.
นี่มานี่ ฮะ โอเค กูโคตรเทคเร็วเป็นพิเศษเลย เจอไหม ตึ๊ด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 ไม่ทัน
Einsatzbereit. Grenadiers reporting. Objective captured. We have capture
อ่ามึงเติมคน เรื่องมึงมานี่
You need something built? Or blown up? Get in there!
ดีครับ
Pioneer squad! Let's move it!
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น กลับไปกลับไป เตรียมรถไฟแล้ว
We have been granted access
to superior arm and soldier นี่สลิปมาด้วย
Inside now.
ไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละรอเราเข้า ไม่เข้าไม่ไป น้ำมันยี่สิบเก้า
How can we help?
ไปกระตุกมันหน่อยดิ
Yes? Grenadiers, halt! We are ready for action.
นะครับโอเคไม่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 ปิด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 รูปิดรูปิดรู ยิงโมเดลอ่ะถ้าเรา snipe ยิงกูไปแล้ว sniper zone ผมจะเล่นรถไฟนะ
Yes?
เพราะว่า สองสองมันไม่สามารถไล่ conscript ได้แต่ถ้าเป็น Flame Wafer ผมจะปิ้งมันได้ เรารีบเอาไพโอไปยืนพื้นที่ด้วย
How can we help? Ready! My balls still haven't come down.
เออเร็วที่สุดที่จะทำได้แล้วเดี๋ยวขุดเต็นท์พยาบาลต่อ
Grenadiers ready. Don't we have load?
Have been lost to the life.
You guys, listen to me if you want to live. You need some grenadiers.
ไป
Pioneers here. Grenadiers reporting. It's done. Squad
มึงจะให้กูมาดูซีรีส์เหี้ยอะไรตอน ตอนนี้อีจัด
Are seizing a sector. Grenadiers.
คือคือเขายิงกันอยู่เว้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ให้ดูซีรีส์แบบเหี้ยอะไรตอนนี้
Gut. He's total tot. Yeah, driver, get us there. Grenadiers on the move. Drivers, rolling.
สวัสดีครับ
Half track ready.
Squad. Get moving, squad.
On the way.
รอพีแกนต่อ
Pioneer, go in. Einsatzbereit.
ไอสัตว์เป็นอะไร สวัสดีครับ Our turret gunner is ready to kill. Unleash the inferno.
Pioneers ready for anything. Panzer Grenadiers
พัน Sir Grenadier standing by. Inferno tank ready for waiting. เออไม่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 
Relocating!
Sniper น่าจะเข้าบ้านไปแล้ว เดี๋ยวผมติดพยาบาลเออผิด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 เออ Unleash the Inferno เสียเวลามากเลยเนี่ย ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปกูไปฆ่าไอ้ข้างบนดีกว่า อืมเผาไม่โดน โอเค เออผมเตรียมแพ็กมาก่อนดีกว่า Sixth Sense ผมทำงานไม่ค่อยดี Engine Heat
Infantry now have access to additional equipment and tactics.
สวัสดีครับ นี่ไปนู่น นี่มันกลับมา เติมเลือด เอ็ม สิบหก โอเค เข้าอ๋อถูกละอู้โดนกับระเบิดอีก The pack gun has ready to use ถ้ามันวิ่งมาซ้ายมันจะตายเลย ผมจะล่อมันด้านซ้ายหน่อย พวกมึงจี้รถกันเลยด้วย เจอของเหนื่อยแล้ว สวัสดีครับ ข้างบนเป็นคอนฟกิปโอเค บง ถอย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 เออ นี่เดี๋ยวซ่อมให้เลือดเต็มก่อนแท็กมานี่ เกเว รอดไปนะมึง รอดไปนะมึง แกอยากขึ้นไปข้างบนไป นี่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 โอเค
We are losing a sector.
We are losing ground.
นี่มึงมาตรงนี้
Relocating to hostile territory.
ผิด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  Release the goalie ผิดทางเว้ยเพื่อน ไม่โดน นี้อย่างนี้ อันนี้มานี้ ใครยิง สวัสดีครับ
Our industry grows to
ขอสไนยิง
us.
แกะแปะนี้ ก็เจอจับคนช้าหนึ่งนาย จี จี สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ขอโทษครับ โอ้ไม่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  Fake Surrender เนี่ย Fake Surrender เนี่ย นี้กลับมา เป็นสิบหกมานู่น ต้องออดวินต่อ หน้าไอ้นี่จริงๆเลยเว้ย อืม เดี๋ยวรอออดวิน ออดวินดีไหม พี่แกนมาอีกตัวนึง เกอร์เวหนึ่ง เผื่อไว้ปาระเบิด
Is taking our territory.
ตอนแรกออดวิน แล้วทำไมกูวัด
The enemy is attempting to steal our sector.
มึงซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค
We have been assigned fresh Panzer Grenadiers.
We have been designed fresh Panzer Grenadier. Oops. มึงปล่อยเหี้ยเอ้ยกลับมาออสวิน
We are losing a sector. Infantry rested and ready to
Infantry marching stop the time เอ ยู เจ็ดหก
Enemy
Forces are securing our territory.
ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ ไอ้เชี่ยเอ้ยสเปซพอดี เอาไปแล้วกันนะ นี่จะไป
Our opponents are seizing a sector.
บุ๋งไม่โดนโอเคช่างมัน เอส ยู เจ็ดหก เจอ เอส ยู เจ็ดหก เว้ย
Ostwind ready for deployment.
Oswin ready to fight. ว้าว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 
Like the wind!
ใจเย็นใจเย็น นายสองดาวมั้งน่ะ มึงไป นู่น
Infantry can march double time at your command. Ostwind loaded. We're off. Ostwind moving out. Get moving. The enemy is attempting to steal our sector.
กู รักเลย ฉันรักปืนกลของฉัน
Relief infantry trained and ready to go.
น่าจะลืมยิงไปก่อน ภูเกอร์เวนะเว้ย เจอแล้ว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  ยิงนั่นอันนี้นั่น
Squad.
ไปเชี่ยควอดแม่ง ยิงมึงให้ตายทีละตัวดิ ไม่ อืม ตาย
The enemy is taking our territory.
มึงไปเผานั่นต่อ มึงกลับไปเติมคนมึงกลับไปเติมคน ผิดผิดผิดรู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  เออเอาแกเดี๋ยวมาตัวใหม่ โอเค มึงไปเข้านู่นไปมึงไปเข้านู่นโดนควอดยิงตอนนัวเนียเมื่อกี้แม่งเลย
Advancing.
แม่งบอก Fake Surrender แม่งเหี้ยเว้ย ไอเทเลอร์ตรงนี้ก็ไม่โดนนะแต่ว่าไม่ใช่ที่ของมัน We have been fresh Grenadier squad is ready. แพ็กอยู่นู่นโอเคทำอะไรของมึงอยู่เนี่ยสวัสดีจ้ะขอโทษจ้ะเออไอ้เชี่ยเอ้ยเติมเติมไอ้นี่ไม่ได้กลับมากลับมากลับมา ตัวเวนี่มานี่ต้องผมต้องเอา พี โฟร์ มาก่อนคันหนึ่งมึงขึ้นบ้านไปโอ้ไม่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 ตามมาปิดแน่ พี โฟร์ รอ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 มึงซ่อมรถสวัสดีครับเออผิดมึงไปนี่ยิงนั่นเออเคลียร์หนึ่งยิงนี่ก่อนยิงนี่ก่อนไอ้เคียนั่นไม่ต้องมึงมานี่ต่อเอามันให้ตายเอามันให้ตายเอามันให้ตายเข้าบ้านไปเออมึงกลับบ้านไปด้วยไม่ไม่ไม่มึงยิงยิงนี่ก่อนพอไปต่อ หืมยังอุตส่าห์จะยิงกูเนาะ สควีปไปตัดธงด้วย มัน Fake Surrender แม่ง ยิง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  อืม Fake Surrender มึงกลับมึงกลับ เอ่อปืนกลมึงมาตั้งนี่โอ้เหี้ยเลย ยิงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย นี่มานี่อันนี้มานี่ รอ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 ออกรอออก ยิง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 ไอ้สัตว์ยิง มาโอเคโอเคโอเคปล่อยปล่อยปล่อย
You now have Tiger tanks at your command.
เอ่อบ้านสุดท้าย
Not let up. The enemy still has three hundred points.
Infantry March
Are moving at double time.
สควีปไปหลบยิงมัน อืม ปืนกลมาต่อ ไปแล้วเหี้ยแม่งสไลด์ยังอยู่ด้วย จบ เหี้ยแม่ง Fake Surrender ไอ้สัตว์เลย
We give the fatherland with a victory.
อ้าวเหี้ยแม่งกดออกไปแล้วกูกำลังพิมพ์เลยเฮ้ยเหี้ยแม่งคุย Fake Surrender ไอ้สัตว์กดบอก จี จี เหี้ยไม่ได้กดออกไอ้สัตว์ทำให้เหวอ คือคือแบบขอโทษเพื่อนกูเจอ bug นี้มาประจำแล้ว กด จี จี แต่จริงๆไม่ได้ จี จี อะดองของแล้วถึงเวลาพุ่งมาไอ้ฟลาใจ แม่ง